ค่ะ มื้อนี้ยายอ้วนก็สิมาปลูกผักชีในถ้วยวุ้นนะคะ ถ้วยวุ้นแบบนี้ของเหลือใช้ในครัวเรือนนะคะ กินวุ้นหมดแล้วเก็บไว้ การเฮ็ดก็คือยายอ้วนเอาไขควงเก่าเนาะ ไปลนไฟเนาะค่ะ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มให้เพิ่นเป็นรูแบบนี้เนาะ เก็บไว้นะคะ ล้างให้สะอาดเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการปลูกผักชีของยายอ้วนก็สิมีขุยบักพร้าวละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็เมล็ดผักชี แล้วก็ป๊อกกี้เนาะ แค่นี้เองนะคะ สิ่งแรกเฮาก็เอาขุยบักพร้าวนะคะ ที่เฮาใส่น้ำไว้แล้วโรยลงไปเลยนะคะ แบบนี้ ใส่เพิ่นเต็มก่อนนะคะ ทุกอันเนาะ อันนี้ยายอ้วนสิปลูก 12 รูนะคะ บ่ต้องกดให้เพิ่นแน่นนะคะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เฮาก็เอาเมล็ดผักชีโรยเลยนะคะ เมล็ดผักชีนี่มันเป็นของสวนเฮาเนาะ อัตรางอก 80% โรยแบบนี้เลยค่ะ สมัยนี้นะคะ เพิ่นชอบผักชีแบบต้นน้อยๆ เนาะ เฮาก็เลยต้องโรยถี่ๆ กันแบบนี้นะคะ แต่สำหรับร้านค้าเพิ่นก็อยากได้แบบต้นใหญ่ๆ มีรากนำจั่งซี้นะคะ ก็โรยน้อยๆ นะคะ อันนี้เฮาปลูกไว้กินเองนะคะ โรยหลายๆ ไปเลย เพื่อสิได้แบ่งปันพี่น้องเฮาเนาะ ของเหลือใช้ในบ้านอีหยังก็ได้เด้อค่ะ ที่มันมีรูเฮาเอามาเฮ็ดได้ มาปลูกได้ค่ะ ซองหนึ่งกะสิได้หลายครั้ง พอโรยเสร็จแล้วปิดให้เขาสนิทเด้อค่ะ อย่าให้ลมเขาเข้าเนาะ เฮาสิได้ใช้ต่อได้อีกค่ะ เสร็จแล้ว ขุยบักพร้าวกลบจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าขุยบักพร้าวเฮานี่แช่น้ำแล้วเนาะค่ะ แต่สำหรับผู้ใดบ่ใส่น้ำก่อนก็ได้เด้อค่ะ เฮาใส่สายยาง สายยางที่เป็นหัวบัว 2,000 รูหดก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ มื้อนี้ยายอ้วนจะใส่ป๊อกกี้ฉีดนะคะ เพราะว่าขุยบักพร้าวยายอ้วนเปียกแล้วนะคะ แบบใช้ป๊อกกี้ฉีดแบบนี้เพื่อให้เมล็ดเพิ่นเปียกน้ำนะคะ ให้เพิ่นโดนน้ำจักหน่อยนะคะ เพิ่นสิได้งอกนะคะ แบบนี้เลย พอเพิ่นชุ่มแบบนี้นะคะ เฮาก็เอาเพิ่นไปไว้ที่ทึบแสงนะคะ หรือว่าหาภาชนะอิหยังก็ได้ค่ะ มาครอบเนาะ ครอบแบบนี้เลยค่ะ 3 ถึง 5 มื้อนะ เพิ่นจะงอก แต่ภายใน 3 วัน 1 ถึง 3 วันนะคะ ให้มาเปิดเบิ่งเพิ่นนะคะ ย้านขุยบักพร้าวเพิ่นแห้งนะคะ เฮาก็สิใส่ป๊อกกี้ฉีดพรมน้ำให้เพิ่นเปียกสักหน่อย แล้วก็คลุมไว้อีกเหมือนเดิมนะคะ ผักชีในถ้วยขนมวุ้นของยายอ้วน 5 มื้องอกแล้วพี่น้อง นี่มาเบิ่ง เพิ่นเริ่มงอกแบบนี้แล้ว เฮาก็สิเอาออกไปรับแสง ก็สิเอาเพิ่นมารับแสงแบบนี้นะคะ แสงรำไรเกิ่งแดดเกิ่งฮ่มนะคะ พอเอามาไว้รับแสงแบบนี้แล้วก็ค่อยมาเบิ่งผักชีเฮาแน่ว่าขุยบักพร้าวเพิ่นแห้งบ่เนาะ ถ้าเพิ่นแห้งเฮาก็เอาน้ำมารดเพิ่นให้เพิ่นจุ่มๆ ไว้จั่งซี้ จนกว่าใบเลี้ยงเพิ่นสิออก 3 ถึง 5 มื้อค่ะ หลังจากยายอ้วนเอาเขาออกมารับแสงแล้วเนาะ อันนี้ก็ได้ 4 มื้อนะคะ ใบเลี้ยงเพิ่นก็ออกเขียวๆ แบบนี้ ยายอ้วนก็สิลงปลูกเลยค่ะ สิ่งที่ยายอ้วนก็ต้องเตรียมก็คือ กล่องถุง แล้วก็ปุ๋ย AB อีกคือเก่านะคะ ใส่น้ำเพิ่นหน่อยนึงเนาะ เพื่อสิคนให้เพิ่นเข้ากันได้ง่ายๆ นะคะ ยายอ้วนก็ใส่ปุ๋ย 1 ถ้วยตวงอีกคือเก่า แบบนี้นะคะ A 1 ถ้วยตวง B ก็ 1 ถ้วยตวงนะคะพี่น้อง ฉีดน้ำคนให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะ ใส่น้ำเพิ่นให้เต็มเลยเด้อค่ะ แล้วก็จะปิดฝานะคะ นี่เห็นบ่คะ ฝาเจาะ 15 ฮูเด้อค่ะ หย่อนไปเลยค่ะ ถ้าแม่นว่าพี่น้องเห็นว่ามันท่วมแฮงเนาะ เฮาก็ต้องเทเพิ่นออกจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อย่าให้เพิ่นท่วมแฮงเนาะ แบบนี้นะคะ เวลาพี่น้องเอาลงเด้อ ให้พี่น้องสังเกตว่า อย่าให้น้ำเพิ่นท่วมขึ้นมาเด้อค่ะ เพิ่นสิเน่าเนาะ ยายอ้วนสิพามาเบิ่งผักชีของยายอ้วนที่ได้ 20 มื้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักชียายอ้วนปลูกในถ้วย ยายอ้วนเจาะเองนะคะ นี่ค่ะ 20 มื้อ น้ำเพิ่นก็ยังบ่ลดเด้อพี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยเพิ่นจางเนาะ ถ้าปุ๋ยเพิ่นจาง เฮาก็เติมปุ๋ยเพิ่นเคิ่งถ้วยตวงเนาะ เฮาก็ฉีดน้ำใส่คือเก่าเด้อพี่น้อง นี่นะคะ บ่ต้องให้น้ำเพิ่นถึงขอบเด้อค่ะ เอาพอให้มันถึงรากเพิ่นก็พอเนาะ เฮาก็ปิดไว้นะคะ การดูแลของยายอ้วนก็บ่ยากนะคะ ปกติยายอ้วนน่ะสิ 30 มื้อสิมาเบิ่งเพิ่นเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิได้เติมน้ำเพิ่นแค่เทื่อเดียวพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ยายอ้วนย่างมาเบิ่งเพิ่นแล้วเนาะ น้ำปุ๋ยเพิ่นจางเนาะ น้ำเพิ่นก็ลดลงอยู่ ยายอ้วนก็เลยต้องใส่น้ำปุ๋ยเพิ่น มันก็ขึ้นอยู่ที่สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่นะคะ บางเทื่อแดดเพิ่นแฮง แดดเพิ่นฮ้อน ปุ๋ยเพิ่นอาจสิจางได้ การดูแลของยายอ้วนก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง